สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เย็นวันนี้ก็มาดูพี่ทองดำพาน้องหมีทองดูเพื่อนบ้านค่ะ อยู่ข้างหน้าต่างเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ สองตัวค่ะนี่ค่ะ พี่ทองดำพาน้องหมีทองดูเพื่อนบ้านอยู่ข้างบ้านค่ะ เอาคุณแม่ทองเทามาดูอีกคนนึงอ่ะ เป็นสามตัวค่ะอ่ะ คุณแม่ทองเทาแอบมองด้วย นะดูว่าลูกมองอะไรนั่นก็คือทองกวาวค่ะ ทองดำเนี่ย ขนสีดำก็ 99% ทองดำอะค่ะขนสีดำ 99% มีสีขาวแค่ 1% พี่ทองดำ คุณแม่ทองเทา น้องหมีทองค่ะ แอบดูเพื่อนบ้านอยู่ข้างบ้านนี่ค่ะพี่น้อง น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ เห็นเพื่อนบ้านไหมลูก เห็นไหมครับ เห็นไหมน่าส่องดูเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดูอย่างด้วยความสนใจเลยค่ะ เห็นหรือเปล่านะ ลูกแม่นี่ค่ะ สวยสดงดงามเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ